It's Empress Baby สวัสดีค่ะ พวกเรา Empress ค่ะ
ทีละคนดีไหมคะ ชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรเอ่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คาเลตค่ะ
สวัสดีค่ะแจ็คพอตค่ะ
สวัสดีค่ะ นัทค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้นข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ ตะวันค่ะ
พูดสักหนึ่งคนความรู้สึกวันนี้มันแบบว่าฟินขนาดไหนคะ
ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ เพราะว่ามันก็เป็น debut stage ของพวกเรา แล้วก็พวกหนูพูดไม่ออกอะพวกหนูเราจะพูดแล้วพวกหนูจะร้องไห้
เมื่อกี้เห็นหลายคนร้องไห้เลยนะ
ว่าตื่นเต้นตื้นตันเพราะว่าพวกเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับตรงนี้มากๆ
ใช่ค่ะ จริงๆ เราใช้ระยะเวลากันค่อนข้างนานในการเตรียมตัวนะคะ แล้วก็ฟอร์มวงกัน แล้วก็พอวันนี้มาถึงมันก็เลยเหมือนความทุ่มเทความพยายามของเรามันประสบผลสำเร็จแล้วใช่
ถึงแล้ว
ครับวันนี้โชว์ stage ครั้งแรกให้กับแฟนๆได้เห็นและเปิดตัวด้วยสำหรับ MV เป็นยังไงบ้างครับฝั่งโน้นบ้างก็ได้ครับตะวันก็ได้
ก็จริงๆก็บอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นแบบ stage แรกของพวกเราเนาะ ก็ไม่เคยโชว์ให้ที่ไหนดูเลยแต่ตื่นเต้นมากมากๆจริงๆเพราะแบบยิ่งแบบมีพี่ๆนักข่าวมาดูยิ่งออก
ใช่
งานนี้พลาดไม่ได้
ได้กล้องเยอะมากค่ะ
เต้นสับไฟลุกมากเลยนะ
เต้นจนเล็บหาย
แสดงว่าทุ่มเทกันมากแล้วเป็นยังไงบ้างครับได้เห็น MV ในการถ่ายทำถ่ายที่นี่ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับแต่ละคน
โอ้โหบอกเลยว่าครั้งแรกที่พวกหนูได้เห็นกันจริงๆ คือ ไม่มีใครฮึบอยู่เลยสักคนค่ะน้ำตาคลอมันเหมือนเป็นการที่แบบการรอคอยของพวกเรามันสิ้นสุดลงตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจริงๆ คืออย่างที่บอกคือพวกเราอาจจะ2 ปีเนาะอยู่ด้วยกันมา 2 ปีแต่จริงๆแล้วอะช่วงเวลาก่อนที่เราจะมาร่วมชะตากันร่วมชะตากรรมกัน 6 คนน่ะ
ค่ะ
มันมีทุกคนอะพยายามกันมามากพอสมควรมากๆค่ะแล้วก็เหมือนเราได้รับโอกาสดีๆ ก็ต้องอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ชิน
แล้วก็ทาง Rising Entertainment
ใช่ค่ะที่แบบให้โอกาสพวกเราแล้วก็มารวมตัวพวกเราแล้วก็แบบโอ้อยู่กับเรามาจนถึง moment ตอนนี้
พี่ชินอยู่ใน MV ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ การถ่ายทำมันยากง่ายขนาดไหน
พี่ชินคือเป็นทุกอย่างค่ะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ดูแลตั้งแต่เหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวพวกหนูด้วย ดูแลชีวิตพวกหนูด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ใน MV ก็คือทำทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมคือพี่ชินช่วยทุกอย่างจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าถ้าไม่มีพี่ชินก็คือแบบแย่แบบหนักเลย
พี่โซฟี่เนาะ
พูด
ใช่ค่ะพี่โซฟี่ด้วยใช่ค่ะ
พูดถึงเพลง Blah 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 มันเล่าอะไรมันแบบยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะก็จริงๆ เพลง blah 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 เนี่ยที่พวกเราตั้งใจทำกันขึ้นมาเนี่ยคือเราอยากจะให้พูดถึงคนที่มีคำพูดเวลายุคสมัยเนี้ยมันมีคนพูดคำพูด toxic จากคนที่ toxic ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูอยากให้เพลงเนี้ยเป็นแบบแรงผลักดันแล้วกันว่าแบบว่าคำพูดของคน toxic อ่ะมันเป็นแบบแค่ blah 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 เราไม่สนใจหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ท่อนขายของเพลงนี้มันอยู่ที่ไหนครับแบบเป็นเพลงเดบิวต์ของเราอยากให้คนจำท่อนไหนเป็นพิเศษ
ก็คือ blah blah blah
เวลาพูดต้องไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะต้องทำ
ใช่ต้อง blah blah
เออ สายตา inner มันต้องมีด้วยใช่ไหมแบบว่าแบบพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ขอถามหน่อยที่เวลาสาวๆมารวมตัวกันอย่างเงี้ยครับมันจะมีแบบความยากง่ายมันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหเรื่องแรกเลยคือวงในวงเราเขามีเด็กต่างจังหวัดเยอะค่ะหนูเองก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเวลาแบบมาเจอกันทีก็จะยากใช่ค่ะเพราะหนูเองก็ติดเรียนที่พิษณุโลกด้วยที่เขาก็มีเรียนที่
บางแสน
บางแสนด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้การวางแผนหลังจากนี้ล่ะคะเพราะเราจะต้องเดินสายทัวร์หรือว่าแสดงมากขึ้นอย่างเงี้ยเรา
อ๋อ ตอนนี้ก็คือหนูก็กำลังจะเข้ามหาลัยค่ะ ก็จะเข้ามาเรียนที่กรุงเทพเลยค่ะเพื่อทำงานโดยเฉพาะเลยค่ะ
แล้วพี่ชินดุไหมครับ
โอ้
ดุบ้างใจดีบ้าง
ใช่ใช่
เมาเลยอยู่ตรงนี้
เป็นยังไงบ้างเขาเนียบไหมสำหรับการถ่ายทำ
ค่อนข้าง detail ค่อนข้าง
ใช่
detail มากว่าบางทีจุดบางจุดที่พวกหนูแบบไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ชินเขาจะคอยแบบบอกแล้วก็จะคอยจริง ๆ เหมือนเป็นอันนี้ขออนุญาตนะเหมือนเป็นพ่อเรา
ถูกต้อง
เขาเหมือนพ่อลูกหกเลยอะไรเงี้ยที่คอยดูแลพวกหนูแล้วก็คอยเตือนคอยสอนคอยแนะนำให้คำปรึกษาต่างๆอะไรเงี้ยค่ะใช่
แมนเกิร์ลอ้าวแล้วเป็นยังไงบ้างครับ แต่ละคนแบบว่าได้มีส่วนร่วมกับอะไรบ้างกับเพลงนี้บ้างครับหรือคิด character ของแต่ละคนมาอย่างไรบ้าง
จริงๆกระบวนการทำเพลงตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้น Empress มานะคะ พวกเราทุกคนทั้ง 6 คนมีส่วนร่วมในการออกความเห็นแล้วก็เข้าไปร่วมทำเพลงกันตั้งแต่ขึ้น beat จังหวะแรกเลยใช่ค่ะ แล้วก็ เท่ากับว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มันมาจากความ ร่วมมือของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ในตัว MV บางทีเราก็มีออกความคิดเห็นกันบ้างถ้าเต้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีบ้างว่าเราอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นปรับตรงนี้เพื่อให้มันเป็นตัวเองแล้วก็เข้ากับพวกเรามากขึ้น
ใช่
หลังจากนี้เดบิวต์แล้วเราก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะที่จะแบบว่าเป็นศิลปินของจริง
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัว <laughs> ผิดบ้างพลาดบ้างก็มองข้ามได้นะคะ
ให้น้องๆเลยค่ะเป็นตัวแทนฝากถึงเพลงนี้ ให้แฟนๆช่วยกันติดตามแล้วก็ช่วยปั่นให้ยอดวิวขึ้นไปหลายๆคนจะได้ติดตาม
ก็ขอฝากเพลง blah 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 ของพวกเรา Empress ด้วยนะคะ พวกเราตั้งใจทำกันมากตั้งแต่ process แรกจนได้ถูกปล่อยออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถดูได้ในช่องทาง YouTube Rising Entertainment นะคะ แล้วก็สามารถติดตาม Account Official ของพวกเราได้ มีทั้ง Instagram TikTok X Facebook ก็จะเป็น Rising Entertainment นะคะ ก็คือ Empress Official สามารถติดตามพวกเราได้เลย
มี challenge ไหมลูกมี challenge ไหม
ข้าวฝากเพลงหน่อย
challenge หน่อยไหมลูก
เขาฝากเพลงหน่อย
ก็ ตอนนี้นะคะก็สามารถไปเต้น Blah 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 challenge ได้นะคะใน TikTok นะคะก็มาร่วมจอยร่วมสนุกกันนะคะ
เสิร์ฟ test สักหน่อยไหม challenge เผื่อยากไปง่ายง่ายไป
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหมนิดนึงนิดนึง
นั่งก็สามารถเต้นได้
ใช่
เอาแบบเวอร์ชันไม่ต้องขยับตัวเยอะ
โอเคได้
ให้นัทลอง
ให้เราร้องโอเค
เอาไล่คิวเลยค่ะ
Take it away what you gotta say แต่พูดไปให้ตายก็ได้เท่านั้น ที่ฉันได้ยินเป็นแค่เสียง All I can hear is blah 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 จะพูดอีกกี่ครั้งก็ไม่เอาละน่าน่าน่า ยังไงนะ อะไรนะฮะฮะฮะ อยากรู้ไหมว่าเธอพูดอะไร อยากได้ยินเสียงตัวเองไหม 'Cause all I can hear is blah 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 what you say
blah blah
ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเด็กๆ
ขอบคุณค่ะ